สมาชิกถามมาห่อผลชมพู่แล้วทำไมผลถึงเน่าวันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็จะมาแชร์ประเด็นในเรื่องของการดูแลชมพู่นะครับหลังจากที่ดอกบานแล้วเราจะได้รับประทานผลหลังจากที่ ดอกเขาเริ่มโรยเกสรไปแล้วนะครับเพราะว่าระยะการที่เรียกว่าแทงดอกของชมพู่นั้นก็จะมีระยะเวลาที่นานถ้าเกิดใครเขาเรียกว่ารอช่วงเขาแทงดอกนะครับเพราะว่าถ้า เทียบกันระหว่างช่วงที่เรียกระยะเวลาตั้งแต่ แทงดอกนะครับเป็นเขาเรียกว่าดอกเล็กๆจนถึงดอกตูมแล้วก็เริ่มบานเนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ35วันนะครับเพราะว่าชมพู่ชุดนี้จะเป็นชมพู่ที่ผมได้ทำการเก็บในเรื่องของระยะเวลานะครับก็จะเอามาบอกกันเรื่อยๆว่าระยะเวลาตั้งแต่ดอก เป็นดอกเล็กๆจนถึงดอกบานใช้กี่วันจากดอกบานแล้วดอกโรยแล้วเรามาห่อได้ใช้กี่วันตรงนี้เองเดี๋ยวเอาไว้วันหลังผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับแต่วันนี้จะคุยในเรื่องของ การที่ สมาชิกเนี่ยเขาเจอว่าเขาห่อชมพู่ไปแล้วแล้วกำลังเขาเรียกว่าพอชมพู่ใกล้แก่จะเก็บมารับประทานพอเอามาผ่านะครับก็พบว่าเจอหนอน อยู่ภายในลูกนะครับ วันนี้เองจะพามาหาคำตอบนะครับว่าทำไมถึงเจอหนอนอยู่ในผลของชมพู่นะครับต้องบอกว่าชมพู่เนี่ยเป็นผลไม้อะไรที่ แมลงวันทองมันชอบมาก ถ้าเราช้าไปนิดเดียวนะครับจะทำให้แมลงวันทองเนี่ยมันมาฝากไข่ก็คือมาต่อยแล้วก็ใส่ไข่เอาไว้ในผลชมพู่ของเรานะครับพอผลชมพู่ตั้งแต่ผลเล็ก จนไปถึงวัยรุ่นนะครับใกล้แก่ ชมพู่เนี่ยก็จะมีหนอนที่อยู่ข้างในเริ่มเป็นตัวโตนะครับแล้วก็พอเริ่มผลเน่าเนี่ย หนอนพวกนี้จะกลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็จะเป็นแมลงวันทองนะครับออกจากผล ชมพู่แล้วก็ไปเจริญเติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปอันนี้คือวัฏจักรของแมลงวันทองนะครับ ดังนั้น ที่สมาชิก ได้ส่งรูปมาถามผมนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ไว้เนี่ย ผมก็เลยสรุปข้อมูลว่าการที่ชมพู่เน่าหลังจากที่ห่อผลไปแล้วนะครับ เกิดจากการที่เรียกว่าห่อผล ชมพู่ช้าเกินไปนะครับ พอห่อช้าเกินไปปล่อยให้มันผลโตจนเขาเรียกว่าเปลือกเริ่มเข้าเขาเรียกว่าเข้าสู่วัย ของชมพู่ระยะกลางก็ทำให้ มันมีผิวที่เหมาะแก่การต่อยและฝากไข่ของแมงวันทองนะครับ พอแมงวันทองต่อยไปนะครับเรามาห่อหลังจากที่มันมาต่อยกลายเป็นว่าเราเนี่ยมาเอาถุงเนี่ยมาคุม แมลงวันทองไว้อีกทีหนึ่งแมลงวันทองเนี่ยก็จะไปฟักตัวแล้วก็จะอยู่ในถุงของเราพอเราเก็บผลมารับประทานเราก็จะเจอกับหนอนนี่นะครับ ที่ไปที่มามันเป็นแบบนี้แล้วการแก้ไขมีอะไรบ้างนะครับ1ผลชมพู่ถ้าเอาให้ปลอดภัยเลยนะครับเราจะใช้ระยะเวลาช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นหมวกเจ๊กก็คือ กลีบเกสรที่เป็นสีขาวโรยเป็นเขาเรียกว่าโรยออกจากดอกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้เองจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยต้องรีบมาห่อเลยถ้าเราไม่รีบมาห่อนะครับ ปล่อยไว้ให้มันนานกว่านี้นิดนึงนะครับแมงวันทองก็จะเริ่มเข้ามาจัดการผลชมพู่ของเรา วัสดุที่ใช้ห่อนะครับก็มีถุงตะข่ายนะครับ ถุง UV นะครับถุงกัน UV ถ้าเป็นพวงนะครับก็ใช้เป็น 6x14 หรือ 6x 7x15 นะครับ จะใช้ยาวหน่อยแล้วก็เวลาเขาขยายผลมาเนี่ยมันจะได้เต็มถุงนะครับเช่นแบบนี้นะครับมันจะเต็มเขาเรียกว่าเต็มถุงเลยดังนั้นเวลาเราห่อเนี่ยเราจะต้องใช้ถุงที่มีไซส์ขนาดใหญ่หน่อยนะครับในการห่อผลชมพู่ของเราเข้าไปนะครับตรงนี้เป็นชมพู่ไถหนานนะครับถือว่าเป็นชมพู่ที่ดกมากอีกตัวหนึ่งก็ปีนี้ มีติดผลผลิตให้ได้กินนะครับเพราะว่า ตัวนี้เองเอามาปลูกไว้ตั้งนานแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแล ผมก็เลย มาฟื้นพื้นที่แถวเขาเรียกว่าจะทำเป็นสวนครัวเอาไว้ปลูกพวกกะเพราพวกอะไรแล้วก็ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงส่วนที่ผมมาฟื้นฟูก็ทำให้มันได้ปุ๋ยได้อะไรนะครับมันก็เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีผลเอาไว้ให้ได้ชิมนะครับเดี๋ยวก็วันหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าชมพู่ไถหนาน อร่อยขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็คือเอามาทำเป็นวิดีโอเพื่อตอบคำถามให้กับสมาชิกที่ได้มีการมาถามไว้นะครับส่วนวิธีที่2นะครับที่เราได้คุยไปช่วงของวิธีแรกก็คือใช้เป็นถุงห่อนะครับถุงตะข่ายหรือจะเป็นถุงขาวแล้วก็หุ้มด้วยกระดาษอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถป้องกันแมลงวันทองได้นะครับวิธีที่2ที่ผมบอกไปก็คือเราจะใช้เป็นสารล่อนะครับเพื่อที่จะล่อแมลงวันทองเนี่ยไปที่จุดอื่นในการล่อแมลงวันทองนะครับคือเราจะทำการล่อได้เฉพาะตัวผู้ไปเขาเรียกว่าให้ไปกิน เหยื่อของเรานะครับหรือไปเข้ากับดักเพราะว่าสารยูจีนอลเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนแมลงวันทองเพศเมียนะครับพอมันไปติดมันจะทำลายวัฏจักรก็คือพอไม่มีตัวผู้ผสมนะครับตัวเมียเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะไปวางไข่ใส่ผลไม้เราได้แต่ให้เอาไปแขวนจุดอื่นที่ไม่ใช่เป็นจุดตรงต้นนะครับในส่วนตรงต้นเองถ้ามันเข้ามานะครับก็จะมีกับดักแบบที่2ก็คือเป็นกระดานกาวนะครับสีเหลืองซึ่งกระดานกาวเนี่ยสามารถที่จะ พ่นสารยูจีนอลที่เป็นแบบสเปรย์ทับลงไปได้นะครับก็จะทำให้แมลงวันทองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับมาโดนเขาเรียกว่า กับดักของเราแล้วก็จะทำให้แมลงวันทองเนี่ยมันเขาเรียกลด จำนวนลงไปนะครับดังนั้นวิธีที่ผมบอกก็คือเป็นวิธีที่ทำแล้วได้ผลถ้า ใครที่พบปัญหาอยู่นะครับ ก็ลองทำตามที่ผมบอกว่าการแก้ไขไม่ให้ ผลชมพู่มันเน่าเนี่ยก็ทำตามวิธีที่ผมแนะนำได้เลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ